สวัสดีครับ ผมหมอม้าพนาวันฟาร์มนะครับ ก็มาอัปเดต ไก่ในรอบผสมให้ชมนะครับ ชุดนี้ก็เป็นเพชรพนมรุ้งนะครับ กับแม่พลอยมณีนะครับ แม่พันธุ์ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ น้องสาวบิ๊กกัฟนะครับ หม่ำแม่เทานะครับ น้องสาวแท้ๆดำดูเดือดนะครับ แม่นี้คู่เกิดเก่งนะครับ เห็นแนวทางคู่เกิดให้ชมนะครับ แล้วก็เป็นชุดพี่ของแม่หยกมณีนะครับ เพราะว่าเป็นพ่อแม่เดียวกันเลยนะครับ เป็นชุดพี่นะครับ บังนะไม่ให้ดูแม่ไก่นี่ครับ สวยสมบูรณ์ดีนะครับ ก็ชุดนี้ราคาโปรโมชั่นนะครับ จองมาแล้วสองคู่นะครับ จองเต็มแล้วนะครับ สวยมากนะครับ ทำไมผมถึงต้องมีถึงสองแม่นะครับ สายเลือดนี้เพราะว่าผมเห็นการจ่ายลูกกระดูกโครงสร้างนะครับ เบอร์แข้งที่จ่ายออกมาเนี่ยโอ้โหไม่พลาดนะครับชุดนี้ ยิ่งในปัจจุบันนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดที่ทำไก่นะครับ ก็จะรู้ว่าสายเลือดมหานครครับ กับสายเลือดบิ๊กกัฟนี่โอ้โหเมื่อพัฒนาร่วมกันแล้วนี่ ออกมาดีแน่นอนนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ชุดนี้นะครับ